ขอบคุณค่ะถ่ายรูปกันไหม โอเคมาไหมเอาต้องได้เลยขอบคุณค่ะโอ้เราก็ไม่รู้เลยว่ารอเราอยู่เนี่ย มามาถ่ายให้ มามาด้วยกันได้เลยมามา
กดให้ไหมคะ
ให้ให้เพื่อนถ่ายให้ก็ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม ขอขอขอถอยนะคะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณที่รอนะขอบคุณค่ะ
ตรงตรงค่ะตรง ตรงนี้มีเก้า
ค่อยๆถอยนะครับค่อยๆถอยระวังพื้นต่างระดับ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 พี่ดาวพื้นต่างระดับ
ใช่ไหม
ถอยยาวเลยพี่ถอยยาวยาวเลยครับยาวเลยยาวเลยไปยาวเลย
อย่างนี้อันไหนมันทำยากที่สุด
คือ หมายถึงว่า
ทรี ดี printing มันก็ออก
ทรี ดี print มัน มันยากตรงที่ว่ามันต้องแก้คือถ้าเกิดว่า
เอาออกมาแล้วก็แก้
ใช่ค่ะต้องแบบ develop ไปเรื่อยๆเหมือนทำ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสามสิบสอง
อ้าวเก่งจังเลยจะได้ไปขอบคุณค่ะเอาเอาเอานี้นะคะ นี้ก่อนนี้เอาชมพูนี้เขียวนี้ นะ อะไรนะฟ้านี่นะ ก็ฟ้าเตี้ยดีปะ เนาะ
จริงๆจะอยู่อีกนานไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยมันมันออกแบบมาเพื่อ
ใช้แล้วให้จับก่อนแล้วมันก็สวยขอห้ามจับ ขอโทษ เห็นป้ายที่หลังจับไปแล้วเรียบร้อย แล้วจับต่อด้วย
นี่ครับอันนี้เป็นเป็นด็อกเตอร์ที่เป็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สตสครับครับเป็นเจ้าของโปรเจกต์ครับด็อกเตอร์อธิบาย
ในใน exhibition นะครับเราตั้งใจจะเอา แล้วเรามา
เวสแปดชนิด
ก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าทางภาครัฐเราลงทุนให้เขาเลิกเผาอ้อยใช่ไหมครับเราก็เลยคิดว่าเอาใบอ้อยอะมาทำอะไร ก็เลยเป็นที่มาเราก็ไปจับ
เฮ้ยทำได้สวยมากที่ชาวบ้านทำหมดเลย
มีบางส่วนที่เป็นชาวบ้านกับบางส่วนที่เป็นผู้ทำแต่ว่าจะอาศัยแบบ
อ๋อโอเคแบบดีไซเนอร์แล้วก็ชาวบ้านทำต่อ
ก็ทำงานร่วมกัน อย่างตรงนี้ก็จะเป็นตัว ที่เป็นของตัว พี วี ซี ที่เวลาเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้เฟอร์นิเจอร์มันจะมี แล้วเราก็พยายามจะเปลี่ยนมาเป็น
เลยอ่ะ
มันเป็นการทำงานที่ในการพยายามจะนำเสนอ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวไป เรา
ไม่เข้าเลยครับ
ถอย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 
จัดให้
ใ
ไม่หลายช่อง
เอาไม่ใส่โค้ดค่ะทานไปด้วยแล้วก็จะเห็นเป็น คือยังไงนะฟังฟังอาจารย์อธิบาย
But actually trying to think about what are the types of taste. So actually by by this is what is the connection between, yes, it is. So actually inside the candy is actually a microphone. So actually, yeah, so like previously the conductive uh, speaker is actually on the outside. So what happens is actually we are trying to associate the taste with sound. Yeah, so actually the, the idea is actually
อันขาวดำนี่ทำจากอะไรฮะข้างหลังอะน้องขาวดำ
กระดาษรีไซเคิลครับ
ใจเย็นใจเย็นนี่ครับใจเย็น
ตัวจริงสวยมาก มีน้องอยู่ยังสวย หกเดือนครึ่งแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณนิ้งสู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
ข้างหน้ารถกล้องเลยพี่
มารอนานไหมอ่ะ ไม่รู้เลยเมื่อกี้ก็เดินไม่รู้
รอจนเมื่อยแล้วค่ะ
ถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกันไหม ได้ได้สามมาร้องถ่ายรูป
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กล้องอยู่นี่ค่ะกล้องอยู่ทางนี้อ่า